นวดแขนตามคุณหมอจินตนาทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ การนวดแขนจะช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อ บรรเทาอาการปวดเมื่อย ลดการอักเสบ ป้องกันเส้นเลือดอุดตัน ป้องกันการติดของข้อ และสุดท้ายการสัมผัสทำให้มีความสุขค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ชโลมน้ำมันนวดลงบนแขนให้ทั่ว สำหรับน้ำมันนวดที่ใช้ในวันนี้ก็คือ Canna Massage Oil และ HTL Spray ใช้ผสมกันจะช่วยลดอาการปวดและอาการอักเสบได้ดีมากๆเลยค่ะ หลังจากทาน้ำมันทั่วแล้วนะคะ ก็เริ่มนวดคลึงตั้งแต่ปลายนิ้วมือ ฝ่ามือ และหลังฝ่ามือค่ะ นวดคลึงบริเวณข้อนิ้วมือ เพื่อป้องกันการงอของข้อนิ้วมือ ทำให้ครบทั้ง 5 นิ้วเลยนะคะ จากนั้นหงายมือขึ้น แล้วนวดคลึงข้อนิ้วมือด้านฝ่ามือ หมุนนิ้วมือเป็นวงกลม 360 องศา สำหรับท่านี้จะช่วยบริหารข้อนิ้วมือได้ดีมากๆเลยค่ะ ท่าต่อไปเป็นการบริหารข้อมือ โดยการดัดมือขึ้นลง คล้ายกับท่าดัดมือนางรำค่ะ หันมือซ้าย ขวา สลับกันนะคะ พลิกตะแคงข้อมือไปมา ให้ข้อมือได้มีการขยับ และนวดคลึงบริเวณฝ่ามือ ช่วยลดอาการปวดเมื่อยบริเวณฝ่ามือค่ะ ต่อมานวดกดแขนส่วนล่างไล่ขึ้นไปบริเวณแขนส่วนบนจนถึงหัวไหล่ เพื่อช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยบริเวณกล้ามเนื้อแขนค่ะ หลังจากนวดกดแล้ว ต่อมาเป็นนวดบีบค่ะ นวดบีบจากแขนส่วนล่างไล่ขึ้นไปถึงแขนส่วนบน การนวดบีบนั้นจะช่วยคลายกล้ามเนื้อทำให้รู้สึกสบายตัวยิ่งขึ้นค่ะ ท่านี้สำคัญมากๆเลยค่ะ เป็นท่าบีบรูดกล้ามเนื้อแขน ในส่วนนี้จะช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนของน้ำเหลืองได้ค่ะ พับแขนขึ้นลงเพื่อช่วยบริหารบริเวณข้อศอกไม่ให้ข้อศอกติดแข็ง เสร็จแล้วยกแขนขึ้นลงเพื่อบริหารบริเวณหัวไหล่ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จการนวดแขนแล้วค่ะ สำหรับท่านใดที่ได้ชมคลิปนี้แล้ว สามารถนำไปนวดเพื่อช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อให้กับคนที่บ้านได้เลยค่ะ